พามาดูคอมตู้ปลาแต่งเต็มแนวอนิเมะนะครับ โอ้โห เป็นไง ดูครับ วันนี้ป๊อกจัดวอลเปเปอร์ให้แบบจ่ำๆเลยนะครับ <laughs> เซ็กซี่แล้วทุกคนนะเดี๋ยวเรามาพามาดูกันนะผมว่าคอมตู้ปลาเครื่องนี้เนี่ยมันแบบเป็นแนวอนิเมะตรงไหนนะครับ มาเริ่มกันเลยตรงชุดระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดน้ำรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ จะแบบ ออกแบบได้สวยงามไม่เหมือนใครนะครับ หน้าจอจะเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี แบบนี้นะครับ สามารถใส่รูปภาพได้ สามารถใส่ไฟล์ วิดีโอได้นะครับ อันนี้ป๊อกก็เอาไฟล์วิดีโอมาใส่เห็นไหมจะเป็น วิดีโอที่กำลังเล่นอยู่นะครับ แล้วก็ดูครับ ตรง บล็อกน้ำก็จะเป็นลวดลายนะครับ ผมสีฟ้า ตัวนี้สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนแถบได้นะครับ จะเป็นแม่เหล็กเขาจะมีสีแดงมาให้ด้วยนะครับเผื่อแบบเราอยากเปลี่ยนธีม แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่สำคัญนะครับ นี่ ในแพ็กเกจนะครับแพ็คชุดน้ำอ่ะจะแถมการ์ตูนอนิเมะแบบนี้มาให้ด้วยนะครับ เราสามารถเอาไปตั้งได้นะครับ ดูครับ detail งานก็ถือว่า สวยงาม ดูดีเลยนะครับ อ่ะ เข้ากันได้อย่างลงตัวเลยนะครับกับคอมตู้ปลาสีขาว ชุดน้ำที่ใส่นะครับ เป็นชุดน้ำสามตอน ดูครับ จะมี ไฟ แอล อี ดี เป็น อาร์ จี บี นะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ตรงขอบก็จะมีไฟเช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ v e r c u r y นะครับผม ชุดน้ำเป็นของ v e r c u r y นะครับ นี่เห็นไหมมีโลโก้ ตรงพัดลมแล้วก็ตรง หม้อน้ำนะครับ แต่งแนวอนิเมะ สวยครับผมใครชื่นชอบแนวนี้นะครับ บอกเลยว่าแพ็กเกจเนี่ยสวยที่สุดของชุดระบายความร้อนด้วยน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวแอดป๊อกจะมาทำคลิปรีวิวแยกให้ดูนะครับ ถ้าใครชื่นชอบแนวอนิเมะอยากแต่งแบบนี้บอกเลยว่าชุดน้ำตัวนี้เข้ากันมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะเมนบอร์ดนะครับจะเป็นเมนบอร์ด ASRock Pro ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ ชุดนี้จะเป็นใส่แรมเป็น ดี ดี อาร์ ห้า ในส่วนของแต่งอื่นๆนะครับ ก็ตามสไตล์ป๊อกเลยนั่นคือสายไฟ อาร์ จี บี แบบนี้นะครับ ปรับโหมดไฟวิ่งๆนะครับ เหมือนแบบกระแสไฟกำลังเข้าไปหล่อเลี้ยงตัว เครื่องคอมพิวเตอร์เข้าไปหล่อเลี้ยงตัวชุดน้ำเลยนะครับ มาเป็นคู่กันเลยนะครับ ทั้งสายไฟเลี้ยงตัวเมนบอร์ดและสายไฟเลี้ยงตัวการ์ดจอ ในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์ผมเป็นแรม Kingston Fury Beat ดี ดี อาร์ ห้า ผม สามสิบสอง กิก จับคู่กับ ซี พี ยู ไอ ห้า หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ นะครับ ไม่ว่าจะเล่นเกมทำงานตัดต่อ stream ได้หมดเลยครับผมลื่นๆ ในส่วนการ์ดจอผมเป็นการ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti เล่นเกมปรับสุดทุกเกมใช้กับหน้าจอความละเอียด ทู เค ได้สบายๆเลยนะครับ ในส่วนของไฟการ์ดจอนะครับผมก็สามารถปรับโหมดได้นะผมพัดลมมีไฟ อาร์ จี บี อีกด้วย ในส่วนของเคสนะครับก็จะเป็นเคสทรงตู้ปลายอดนิยมของร้านป๊อกเลยนะครับ แต่ข้อสังเกตนะครับให้ดูดีๆคอมตู้ปลาตรงเนี้ยมันจะเป็นแกนเหล็กนะครับ จะมีอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นใหม่ที่แอดป๊อกเพิ่งลงคลิปไปล่าสุดนี้นะครับ จะไม่มีแกนตรงนี้นะครับ จะเป็นกระจกประกบกัน หนึ่ง สอง สาม จะเป็นกระจกสามชั้นนะครับ ก็คือตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้หนึ่งครับ เออพูดผิดจะเป็นกระจกสามแผ่นนะครับ แปะแปะแปะทำให้เวลาเรา มองจากด้านหน้านะครับทำให้เราเห็นภายในทั้งหมดเลยนะครับโดยที่ไม่มีเสาตรงนี้มากั้นตัวนั้นก็จะเป็นเคสรุ่นใหม่เหมือนกันแต่ก็จะแพงกว่า นิดหน่อยนะครับถ้าใครตัดสินใจอยากเลือกเคสตัวนั้นต้องรีบตัดสินใจนะครับเพราะว่าเคสรุ่นนั้นใกล้จะหมดแล้วนะครับเหลือไม่ถึงสิบเคสแล้วถ้าหมดแล้วเนี่ยรออีกหลายเดือนเลยนะครับถ้าใครกำลังวางแผนอยากจะประกอบคอมตู้ปลาต้องรีบหน่อยเลยนะครับเคสเริ่มจะหมดแล้วก็ในส่วนของพัดลมนะครับเคสนี้เขาก็จะแถมพัดลมมาให้เลยเจ็ดตัวถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับเร็วๆนี้ก็จะมีคอมตู้ปลาอีกหนึ่งเครื่องนะครับเป็นรุ่นใหม่อีกแล้วนะครับโอ้โหบอกเลยว่ากระแสคอมตู้ปลาที่พากันมาประกอบแล้วบอกช่วงนี้บอกเลยว่ามีแต่คอมสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยในส่วนของหน้าจอที่อยู่ในเซตตอนนี้นะครับที่ทุกคนได้เห็นอยู่ตรงนี้ หน้าจอตรงกลางครับผมเป็นหน้าจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ทู เค ส่วนหน้าจอฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นหน้าจอตั้งได้เป็นความละเอียด Full เอช ดี เอามาตั้งแบบนี้บอกเลยว่าสวยงามลงตัวสุดๆกันไปเลยนะครับทุกคนในส่วนของโหมดไฟคอมตู้ปลาเครื่องนี้นะครับแอปก็ sync ไฟเป็นสีขาวนะครับเพื่อนๆสามารถตั้งโหมดได้นะจะเอาสีแล้วก็สามารถปรับแต่งได้เลยนะครับหรือว่าจะให้เป็นโหมดกระพริบนั่นนู่นนี่สามารถทำได้หมดนะครับในส่วนของสีไฟที่วิ่งวิ่งอยู่ตอนนี้ก็สามารถปรับได้นะครับแอดป๊อกทำคลิปสอนแยกไว้แล้วไปดูกันได้เลย ใครที่สนใจคอมตู้ปลานะครับอยากได้คอมที่สวย ทำดีทำถึงนะครับนึกถึงร้านแอดป๊อกเลยครับผมคอมตู้ปลาเครื่องนี้นะครับนอกจากจะ สามารถปรับผ่านตัวโปรแกรมได้แล้วยังมีรีโมทให้กดด้วยนะครับแต่แอดป๊อกแนะนำให้ใช้โปรแกรมปรับมันจะหลากหลายกว่าสามารถคุม ธีมสีอะไรต่างๆได้ดีกว่านั่นเองอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างแอดป๊อกจะเปลี่ยน หน้าจอตรงนี้ให้ดูนะครับเดี๋ยวมาดูก็ บ้าวอันนี้แอดป๊อกก็ โหลดไฟล์วิดีโอให้ลูกค้า ไปเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆให้นะครับอ่ะเอารูปอะไรดีเอา นี่แล้วกันกุ๊บ นี่ทีนี้บางทีอัตราส่วนวิดีโอมันจะไม่ค่อยขนานกันกับตัวหน้าจอไม่เป็นไรนะครับเราก็ดูให้มันเหมาะสมว่าเออมันดูดูแล้วมันสวยเราก็เป็นใช้ได้นะครับอ่ะกด apply แป๊บนึง หน้าจอเขากระพริบทีนี้ก็จะเปลี่ยน หน้าจอนะครับเดี๋ยวจะเป็นวิดีโอตัวใหม่ขึ้นมา เดี๋ยวรอดูกันนะครับแล้วบอกเลยว่าพอเปลี่ยน วิดีโอปุ๊บดูนะคือจะคล้ายๆกับตัวการ์ตูนตัวนี้เลยนะผมสีฟ้าเหมือนกันอ่ะดูดูดูดีๆนะ ดูนะอ่ะลองดูนะปึ๊บเห็นไหมมันก็จะเป็นวิดีโอเล่นไปเรื่อยๆแบบนี้นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเหมือนไหมดูนะดูนะ นี่เนี่ยเห็นไหมเออ ใครชื่นชอบแนวอนิเมะนะครับ ถือว่าตอบโจทย์ครับผมนี่เห็นปะเออเห็นไหม สวยงามครับผมอ่ะสำหรับใครที่สนใจอยากสั่งประกอบคอมตู้ปลาสวยๆทำดีทำถึงแบบนี้นะครับทักเพจ adpok จัดสเปคคอมหรือว่าจะทักไลน์มาเลยก็ได้นะผมลงวิดีโอลงเกมให้พร้อมใช้ ออกแบบกับภาษีได้ถ้าอยากได้คอมตู้ปลาแบบนี้ต้องเตรียมงบไว้ประมาณเท่าไหร่ก็แนะนำประมาณ สามหมื่นห้าพัน ขึ้นไปจะได้ทั้งสวยทั้งแรงเลย นะครับประมาณนี้ครับผมรีบตัดสินใจกันนะครับของใกล้จะหมดแล้ว